น้ำแอบถ่ายบรรยากาศเท่านี้หน่อยพี่น้อง น่าจะมีรถวิ่งผ่านนะ <laughs> บัดักตามสามแยกนะครับ นี่มาแล้ว ดักสุ่มเหมือนใครบางคนพี่น้องเนาะ <laughs> รัจฉานฟีล์มเต็มใจเสนอ พระอาทิตย์กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้าอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศแห่งความมืดเริ่มจางหายไปแล้วครับ เดี๋ยวความสว่างก็เข้ามาแทนที่ ยังนกร้องพี่น้อง นกร้องนี่ใกล้ๆเยอะแยะเลย ผมจะพาพี่น้องออกเดินดูบรรยากาศกันอีก เช้านี้ ผมไปไหนพี่น้องก็ต้องไปนั่นนะครับ <laughs> มาดูแถวนี้ก่อนพี่น้อง แหลมยังก็ว่ามันยังจะไม่ค่อยสว่าง พระอาทิตย์โผล่ไม่ค่อยทันใจผมเลยพี่น้อง อย่างว่านะคนขยันนะครับ <laughs> ตื่นมาตั้งตีสาม ตื่นมารอพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็ไม่ขึ้นนะทีมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็น ก็เดินไปเรื่อยเนี่ยพี่น้อง ทำภาษาคนชอบเที่ยวครับ ตอนนี้พาพี่น้องมาเที่ยวริมคลองเดี๋ยวก่อนเนี่ย ก่อนที่เราจะไปตรงอื่นกันดูบรรยากาศแถวนี้ก่อนพี่น้อง บรรยากาศสดใสยามเช้านะครับ ยามเช้าพี่ก็เฝ้าคิดถึงน้องเนี่ยเพลงเก่าๆไหมก่อนนะพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องดูบรรยากาศแถวนี้หน่อยครับ เช้าตื่นขึ้นมาต้องอารมณ์ดีๆไว้พี่น้อง อย่าไปเครียดมัน อะไรๆก็เนี่ย เงินหมื่นไม่ได้ก็ใจเย็นๆครับ <laughs> เออพาดูบรรยากาศแถวนี้หน่อยพี่น้อง ทางนู้นไฟยังไม่ดับแล้วพี่น้อง เห็นแวบๆนะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันพี่น้อง เดี๋ยวไปเดินดูริมริมริมทางกันเดี๋ยว นี่แอบมาเดินดูบรรยากาศริมทางเดี๋ยวพี่น้อง แถวนี้ติดกำแพงวัดนะครับ อุตส่าห์มาอย่างเร่งรีบ ประทานโทษครับ <laughs> อุตส่าห์มาอย่างเร่งรีบแล้วพี่น้อง ไม่มีรถวิ่งสักคันมีแล้วมีแล้วมีแล้ว โอ้บรรยากาศเหตุการณ์ปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่น้องครับ <laughs> สัจะหลดกำนันพี่น้อง <laughs> เอ๊ะมือกล้องมาทำอะไรตรงนี้ ไม่มีรถวิ่งมาเลยมีมาคันเดียวพี่น้อง เอาประมาณนี้พอเนาะ <laughs> หายังไม่ค่อยได้มันเช้าเกินไปครับ พาพี่น้องมาดูตรงนี้ป่ะ พามาขึ้นเรือนแพนะครับ จริงก็ห้ามขึ้นนะพี่น้องนะ แต่ผมจะขอขึ้นครับ <laughs> ไม่รู้จะเข่าได้ป่ะจะขึ้นได้ป่ะดูพี่น้องเดี๋ยวดูก่อน จะขึ้นได้ป่ะดูนะครับ มีทางลงนะ ไม่รู้ขึ้นได้ป่ะดูทดลองดูก่อน อึ๊บโอ้โหได้พอดีแล้วครับ โอ้เรือนแพนี่ มาจอดทิ้งไว้ครับ โอ้บรรยากาศ ดูตรงนี้หน่อย บรรยากาศริมทาง มันอยู่ริมคลองอ่ะแต่ว่าดูบรรยากาศริมทางพี่น้อง <laughs> ดูกันไปเรื่อยนะครับ พระอาทิตย์เริ่มแผลมมาเยอะแล้วพี่น้องแต่ยังไม่โผล่ดีครับ บรรยากาศสว่างดี ลงเนอะไปตรงอื่นต่อพี่น้อง น้ำแอบถ่ายบรรยากาศเท่านี้หน่อยพี่น้อง น่าจะมีรถวิ่งผ่านนะ <laughs> บัดักตามสามแยกนะครับ นี่มาแล้ว ดักสุ่มเหมือนใครบางคนพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ว่ากันไปนุกนานอย่าไปเครียดพี่น้อง เช้าเช้าทำ จิตใจให้มันดีใช่ไหม ทำจิตใจให้มันโปร่งใส ตื่นขึ้นมาเด็กไทยจะได้เจริญ <laughs> เกี่ยวกันไหมนะ เดี๋ยวไปกันต่อพี่น้อง ดูบรรยากาศที่นี่นิดก่อน นี่ด้านหน้าเนี่ยไปเขมรได้พี่น้อง ไปกัมพูชาได้ครับจะไปไปแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเรื่อยไปนู่นนะครับ ขึ้นไปนู่นประมาณโอ้ไปถึงเขมรก็ นะไปได้นะพี่น้อง <laughs> เออเอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อ ผมนึกอะไรได้นะเดี๋ยวพาย้อนหลังไปดูดอกไม้เดี๋ยวพี่น้อง ตอนนี้พาพี่น้องมาดูของสวยๆงามๆกันมา มาดูดอกไม้มาครับ สวยงามจังเลย มาแอบถ่ายดอกไม้เขาหน่อย สวยงามเลยครับ เช้าๆมันดูของสวยๆงามๆเห็นไหม จิตใจจะได้สดชื่นแจ่มใส ก่อนจะไปไหนก็ สวยงามเลยครับ มาแอบดูดอกไม้เขาหน่อย เจ้าของมันไหนไม่รู้ นะ อ๋อ ไปเมื่อคืนนะ โอ้ พาพี่น้องมาดูตรงนี้นิด วันนั้นมาดอกมันยังไม่บานพี่น้อง เช้านี้ดอกบานแล้วครับ <laughs> ดูดอกทุเรียนนะพี่น้อง ของสวยๆงามๆกันนะครับใช่ ดอกบานแล้ว ดูดอกจะได้ดีไหมพี่น้องไหมเช้าๆไหม เหตุผลของผมง่ายๆ ถ้าพี่น้องมีเงินฝากในธนาคาร ก็ขอให้ดอกบานสะพรั่งมันดอกทุเรียนเนี่ยพี่น้อง <laughs> เหตุผลง่ายๆแค่นี้นะครับ ดูแลร่ำรวยเฮงเฮงเฮงครับยามเช้า อย่าไปเครียด <laughs> จะพามาดูดอกกล้วยก็เขาก็ตัดดอกไปหมดแล้วพี่น้อง <laughs> มาไม่ทัน <laughs> พี่น้องก็ดูยอดกล้วยกันไปก่อนนะครับ ชีวิตจะได้กล้วยกล้วยโอ้เนี่ยนี่นี่นี่มีพี่น้องนี่นี่มีมีมีนี่มีดอกครับดอกเล็กก็ยังดีครับพี่น้องเออดอกเล็กก็ยังมีไหมยังดีที่ใดที่ดูดอกเนี่ย <laughs> ดอกเล็กก็ยังดีที่มีดอก เอาเรื่อยไปเนี่ยพี่น้องจริงดอกมันเยอะครับ แต่ก็ตัดไปหมดแล้วตัดขายไปหมดแล้วเจ้าของสวน <laughs> ผมมาช้าไปเสี้ยววินาทีนึงครับพี่น้อง แต่ยังพอดูได้ครับ ดูกล้วยดูอะไรไปชีวิตจะได้กล้วยกล้วยยามเช้าเช้าเนี่ย ทำอะไรขอให้กล้วยกล้วยนะครับ เรื่องกล้วยกล้วยแม่พี่น้อง เรื่องยากให้เป็นเรื่องกล้วยกล้วย ดูดูแค่นี้พอพี่น้อง ออกไปทางนู่นนักไม่ค่อยดีครับ <laughs> พระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้ามาแล้วพี่น้อง มันยิ้มแฉ่งอยู่ด้านบนแล้วนะ แม่ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสพี่น้องจริงมีนกบินพี่น้องเนี่ย แต่กล้องผมถ่ายไม่เห็นครับ <laughs> กล้องมันช้าพี่น้อง เออ แล้วไว้วันจะซื้อไหมเนี่ย แต่ทุนยังไม่ค่อยมีครับ ใจเย็นไปก่อน <laughs> เออดูบรรยากาศแค่นี้ไปก่อนพี่น้อง บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนี่ไม่ค่อยได้เห็นกันแถวบ้านผมอะพี่น้อง ไม่มีใครก็มาถ่ายดูนอกจากผมคนเดียวเนี่ย <laughs> เออเออบรรยากาศก็ประมาณประมาณนี้นะครับพี่น้อง พี่น้องครับเอาแค่นี้ก่อนเนาะเออคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันมานี่ผมมีของดีพี่น้องดูทุกคลิปเนี่ยพี่น้องเออ <laughs> เอาแค่นี้นะพี่น้องครับอ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ